ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการกลับมาของรถ crossover ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และถูกยกระดับใหม่ทั้งหมดในปี 2026 นั่นก็คือ Mazda CX-3 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคใหม่ Mazda CX-3 ใหม่ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบโคโดดีไซน์ที่ทุกคนรู้จักกันดีแต่ครั้งนี้ได้รับการปรับแต่งให้มีเส้นสายที่ดูปราดเปรียวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้า Signature Wing ดีไซน์ใหม่ที่กว้างและสง่างามมากกว่าเดิม ผสานกับไฟหน้า Adaptive LED ที่คมชัดสามารถปรับองศาและความสว่างตามสภาพถนนจริง เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความหรูหราไปพร้อมกัน ด้านข้างตัวรถเน้นความคล่องตัวและสปอร์ตด้วยเส้นสายที่ชัดเจน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ดีไซน์พรีเมียมช่วยเสริมภาพลักษณ์ และด้านท้ายมาพร้อมไฟ LED Signature ที่ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารเราจะสัมผัสได้ถึงการยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น วัสดุตกแต่งใช้soft touch รอบห้องโดยสารเบาะหนังคุณภาพสูงออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้การนั่งสบายตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ที่จับถนัดมือ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ใหม่ขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดยิ่งขึ้น ระบบเสียงจาก Bose รอบทิศทางที่ช่วยให้การฟังเพลงหรือดูหนังในรถมีมิติสมจริงยิ่งกว่าเดิม สำหรับขุมพลัง Mazda CX-3 ปี 2026 เปิดตัวด้วยทางเลือกที่หลากหลาย รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv G 2.0 ลิตรให้กำลังตอบสนองรวดเร็วแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม ส่วนใครที่มองหาความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Mazda ก็ได้เปิดตัวรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มแรงบิดและลดการปล่อย CO2 ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Skyactiv Drive ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมระบบ G Vectoring Control Plus ที่ช่วยควบคุมแรงบิดในการเข้าโค้ง ทำให้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ Mazda CX-3 ใหม่ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยขั้นสูง ด้วยเทคโนโลยี i-Activsense รุ่นล่าสุดที่ครอบคลุมทั้งระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยปรับความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Smart Brake Support ระบบ Lane Keep Assist ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยไม่ให้รถออกนอกเลน ระบบ Blind Spot Monitoring ที่เตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา รวมถึงกล้องมุมมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นในทุกสถานการณ์ เมื่อรวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน Mazda CX-3 รุ่นปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียง crossover ขนาดเล็กทั่วไป แต่เป็นรถที่ผสมผสานดีไซน์สปอร์ตหรูหรา สมรรถนะที่สนุกเร้าใจ และเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ใช้ชีวิตในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และผู้ที่ชอบออกเดินทางไกลที่ต้องการความสะดวกสบายและความมั่นใจในทุกเส้นทาง นี่คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบของ Mazda CX-3 ปี 2026 ที่พร้อมจะยกระดับมาตรฐานในกลุ่ม crossover ขนาดเล็ก และสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ขับขี่ที่มองหาความแตกต่างอย่างแท้จริง